นี่แล้วงวดที่สามยังวะ
งวดนี้งวดที่สาม
เอองวดที่สามนี่แล้วงวดสุดท้ายนี่แล้ว
โอ้เพิ่นสิให้สามงวด
สามงวดต้นน่ะ
เฮ้ยเพิ่นคือสิให้หน่อยเถอะพ่อ
ท่าน อยากยังวะ ขอหางวดเพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าเอาเอาสามงวดพ่อว่า
สวัสดีครับพ่อ ผม พ่อศูนย์สัปเหร่อครับ เอฟ ซี ครับผม ตามแนวทาง โค้งสุดท้ายฟันธงเลยมื้อนี้ เพราะว่าได้ยินว่าฝันแล้วว่าซั่นว่า ครับเพิ่นฝันจังไดนะครับว่าไปฟังคุณพ่อเพิ่นที่เว้าย้ำให้บอกคือมันเปลี่ยนคือมันตัวใดครับ เอฟ ซี ครับผม อันเป็นจังไดก็พ่องวดที่แล้วฝันว่าจังไดก็เพิ่นว่าบอกไดก็
เขามาเขามาย้ำ
เพิ่น พอคลิปแรกไหมคลิปแรกเขาออกไปนี่คือว่า ปูเพิ่น อ่า ว่าเลขตัวใดก่อนที่ว่า มันบ่แม่น
ลืมแล้ว หกนี่เลยสี่ห้าสี่ห้าหกนี่เลย
โอ้สี่ห้าหกนี่มันบ่แม่น
เออมันมาเปลี่ยนเป็นเลขหกเก้าสอง
โอ้ อืมอืมสี่ห้าหกก็บ่แม่นมันก็แล้วมาเปลี่ยนเป็นหกเก้าสอง
หกเก้าสองเลขล่างหกสอง
อ่า เออเพิ่นว่าว่าสองตัวนี่
สองตัวนี้
อืมอืม บัดนี้
มันเพิ่นมาย้ำอีก
โอ้
ย้ำมันเป็นเลขตัวเก่า
ติโก เพิ่น
คู่นี้ล่ะ
เพิ่นมาว่าจังไดปูชีปะขาวเพิ่นว่า
เพิ่นว่า มันเลขมันเข้าเลยเด้อว่าท่าน
โอ้ เล
หกเก้าสองน่ะ
ตัวหกเก้าสองนี่เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
โอ้ อืม ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว เลขล่างคือหกสองนี่แหละ
อืมโอ้แสดงว่าเพิ่น อ่าเพิ่นที่บอกว่ามันอาจจะเป็นสองตัวก็ได้แต่ว่าตัวที่เน้นๆคือหกสอง
หกสอง
อืมเพิ่นบ่มาว่าหยังเลยบอกว่าเพิ่น
บ่มีว่ามีว่าตอนนี้แหละ
ย่างบุบๆมาหา
เออ
มามาหาพ่ออยู่บ้านอีกบ่
บ่ไปพุ่นเพิ่นมาเอิ้นไปพุ่น
เพิ่นเอิ้นไปหม่องเพิ่นอยู่ อันพ่อหม่องเพิ่นอยู่นี่อยู่ไสพ่อ
อยู่พุ่นอยู่ทางหนองนาให้
หนองนาให้
เอออุ้งมุ้ง วัดเก่า
วัดเก่า
มันเป็นวัดเก่า
หนองนาให้มันออกไหน
ออกเขียนอุดร
โอ้พุ่นน่ะหนองนาให้พุ่นน่ะ
พุ่นแล้ว
โอ้เพิ่นอยู่พุ่นดิ
อยู่พุ่นแล้วอยู่อุ้งมุ้งมาทางพี่ทางหน้าทางหน้าผมสิ
โอ้เพิ่นเอิ้นไปพุ่นเลย
เอิ้นไปพุ่นเลยได้ไปนำกัน
โอ้
ไปเว้ากันอยู่พุ่นแล้ว
แต่เพิ่นตัวมือแรกนี่เพิ่นมาบอกนี่นำมาฮอดเฮือน
นำมาหอดเฮียน
อืม บาดนี้ มาเอิ้นพ่อไปย่ำขึ้นบ่
เออมาไปขึ้นไป กันสิแจ้ง
เมื่อคืนนี่
เออ ไปพุ่นสองขึ้นเลี้ยนกันเนี่ยแต่มันมาหายืน ตัวนี้ละ
สอง ตรงเก้าเนี่ย
ตัวเก่านี่
หกเก้าสอง
เนี่ยขึ้นที่สองมันขึ้น
โอ้
ก่อนสิแจ้ง
ขึ้นขึ้นขึ้นแรกนี่ ขึ้นแรกนี่มาบอกฮอดบ้าน
ฮอดบ้าน
คืนที่สองนี่นำมาเอิ้นเอา
นำมาอื่นเราไปเว้ากันอยู่พุ่น
เว้าอยู่นี่บ่ได้บ่เพิ่นคือบ่
จากแล้ว เพิ่นว่าไปพุ่นไปไปพุ่นแล้วไปหาหมู่พุ่นแล้วว่า
โอ้หมู่เพิ่นอยู่พุ่นหลาย
อยู่พุ่นพระสามองค์อยู่หั่น
พระสามองค์
พระขาวองค์นี้
เป็นผีบ่
เป็น
พระนี่ก็ได้
เป็น กะสิผีตัว มันพระบ่มีเลยอยู่หั่น
โอ้ที่จริงแล้วบ่มีพระ
บ่มีพระนี่เป็นวัดเก่าอยู่หั่น
วัดเก่าวัดห้าง
วัดห้าง พระบ่อยู่ บัดนี้เพิ่นได้ พระน่ะเพิ่นย้ายไปอยู่วัดเทิงพุ่น
พระนี่หนีหมด
เออนี้
ยังแต่ผีอยู่หัน
ยังจะผีอยู่หั่น้
โอ ที่เว้ามานี่
มันบ่แม่นพระนี่
เออ
เว้าอยู่นี่ผีนี่อันนี้พระผีนี่
พระผีชีพระขาวผี
เออ พระขาวผีนี่เนี่ยบ่แม่นพระอาจารย์ที่ปูนี่นี่
โอ้ผมเราเข้าใจว่าเป็นพระอีหลีที่พระขาวอีหลี
บ่
อืม
พระขาวกับพระขาวผีน่ะ เพิ่นอยู่หันประจำ
อืม
พระอยู่หันสององค์ประจำอยู่หัน
อืม
เป็นพระอยู่นำกัน
อืม
แต่อยู่นอนคนละกุฏ
อืม
กุฏละคน
พ่อได้ไปเห็นกุฏเพิ่นอยู่บ่
กุฏก็อยู่หันแล้ว
นำไปกุฏที่
แต่ว่านั่นคงฝันดี
เออในที่ปะขาวหันได้ไปเบิ่งกุฏเพิ่นบ่
กุฏอยู่หันแล้วกุฏก็ได้กุฏเพิ่นงามกุฏ
อ๋อ
กุฏ อาจารย์ผาขาวน่ะงาม
เออ อ๋อ
เยี่ยมยุบยุบผุนกุฏเพิ่นน่ะ
วาด
ตัวนั้นแหละตัวเพิ่นให้เลข
อ๋อ
พระทุกนั้นบ่ให้ยักเทีย
อ๋อ
มีผู้เดียวนี่ละให้
อืม
ถือก็ถือน้ำผู้เดียวนี่แล้ว
ตลอดที่พ่อได้มานี่ได้น้ำผู้เดียวเบิดเลย
ผู้เดียว
โดนมาได้แล้วได้น้ำเน่ามานี่พ่อ
ไม่ นี่แล้วงวดที่สามยังวะ
งวดนี้งวดที่สาม
เอองวดที่สามนี่แล้วงวดสุดท้ายนี่แล้ว
โอ้เพิ่นสิให้สามงวด
สามงวดต้นน่ะ
เฮ้ยเพิ่นคือที่ให้หน่อยเถอะพ่อ
ท่าน อยากยังวะ ขอหางวดเพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าเอาเอาสามงวดพ่อว่าหั่น
โอ้
บ่มีหน้าสร้างหรอกอยู่นี่ว่าหั่น
โอ้ เพิ่นว่าน่ะ
เออเพิ่นว่าบ่มีหน้าเฮ็ดหน้าสร้าง มันสร้างหมดแล้วว่าหั่น
อืม
ยังไอ้สาระคนเดียว
อืม เพิ่นบ่เพิ่นบ่สร้างต่อไปอีกบ่
บ่เพิ่นเฮ็ดเท่านั้น
อืม
เพราะว่า
อาจารย์องค์นี้เฮ็ดเท่านั้นเฮ็ดแล้วก็คือแล้วไปเลย
อืม อืม
บ่สร้างต่ออีก
บอกเลขคือเลยไม่ขึ้นไปทาง
อืม อืม
แต่
บ่
ขั้วซอยแล้วพวกว่า
ผู้ใดอยากสร้างนะ ผู้ใดอยากสร้างนะ มาเข้าสร้างเราเอง
โอ้
ลงทุนเราเองเพิ่นว่า
เออ เออเพิ่นให้ซ้ำนี่
เพิ่นให้ซ้ำนี้
อืม มาพ้องวดที่สามนี่ติล่ะพ่ออันงวดหนึ่งงวดสองบ่บ่พ้อกับเรานี่ติ คันได้งวดหนึ่งงวดสองได้ เต็มเต็มคือพ่อได้เห็นบ่ล่ะ
เออ
มันก็สิมีอยู่บ่ล่ะ
นี่เนี่ย
เอออันนี้เพิ่งงวดที่สามงวดสุดท้ายแหม
เออช้างมันสิเป็นยังไงเด้อ
เออเฮาสิเอาหยังไปเฮ็ดละบัดนี้
เออ
เออพอมันได้งวดสุดท้ายเด้ มองหันก็บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งบ่ล่ะ
เอองวดหมดแต่เด้
เออ
งวดสุดท้าย
เออ บัดนี้คันเฮาเข้าไปเบิ่งสิได้บ่
โอ้ยมันก็สิ มันไปว่าอะไรที่ทางรถบ่มี
ถ้าเรามีบ่ย่างแล้ว
ไกล
ไกลอยู่บ่
เออจอดทงทั้งพี่ก็ข้ามไปสามทงบุญกันสิฮอด
มองเพิ่นอยู่นั่นน่ะ
เออ
มันเป็นโนนวัดเก่าติ
โอ้โอ้ยวัดเก่าวัดตั้งตะปูตะปูตะพอตะแมวพุ่น
บ่มีทางรถเขาเลย
บ่มี
ต้องย่างอย่างเดียว
ย่างอย่างเดียว
คันให้พ่อพาไปจักมื้อนี่สิไปได้บ่
ว่าเพิ่นได้มันก็ได้แต่ว่าหันยาง
ย่างบ่เป็นหยัง
เออ
เออ
แต่ว่ามันไกล
ไกลบ่เป็นหยัง เออ เออแต่ว่าได้ไป
เออ แต่ว่ามันเป็น วัดเก่าวัดแก่อีหลี
อืม
ปีนั้นเขามากล คนหลอกของ
เออ
ว่าฝนบ่มีก็น้ำมากกันเลยเว้ย
โอ้
ร้อยบกกันเลยเว้ย
อืมมองหั่นน่ะ
เออจะลอยกันไปฮอดโน่นโคกคุณก็ ที่ชีวิตวัดเอิกบาทเบิดทั้งขุนแดงจึงครึ่งอยู่เดียด
โอ้
น้ำมากขึ้นท่วมหมดนะร้อยน้ำนะ
เออ
บ้านนี้แล้วแล้วว่าขึ้นไปวิทย์แล้วเลยหัวเดี๋ยวลงมาบ่มีน้ำนะเดี๋ยวบางเจ้าของเบิ่งบ่ออก
โอ้
แกเกือบอยู่นี่ก็ได้
โอ้นั่นล่ะนั่นล่ะพ่ออยากเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
มันเป็นวัดเก่าเป็นวัด
อ่ามื้อใดสิให้
ตะปูตะปูพุ่นละ
สิมาพ่อให้พ่อพาไปจักมื้อ
ไปก็ได้อยู่ไปเบิ่งซื่อเนาะ
เออ เออไปเบิ่งซื่อๆเฮาไปเบิ่งไปนั่นซื่อ
ไปเบิ่งเหตุการณ์ของเพิ่นเพิ่นอยู่จังไหนกินจังไหน
เออ แม่นเออเฮาสิ
ธรรมดามันมีกุฏอยู่หั่นกุฏหนึ่งเพิ่นมาเดี๋ยวบู๊กุฏเก่าก็ได้
อืมมันสิมีกุฏหลังเดียวติอยู่หั่น
หลังเดียวอยู่หั่นแต่ว่ามันเป็นพระอยู่ข้างทั้งนี้พระพุทธรูปองค์เดียวอยู่หั่น
มีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
องค์นึง
อืม
ตะลุนแต่ละว่าตะพุ่นละตะพอตะแม่เฮาพุ่นละ
เออ
เพิ่นก็เลยเป็นวัดเก่าเพิ่นได้
อืม เออ เออ
แต่กี้เพิ่นก็อยู่วัดนี้แหละเพิ่นเลยไปสร้างวัดในเพิ่นเลยถิ่มวัดนี้เพิ่นเลยปล่อย้วัดนี้ว่าง
โอ อืมอืมเพิ่นก็สิอยู่บ่ได้แล้วเนาะ
เพิ่นอยู่บ่ได้
อืม
พระก็มาอยู่หั่นสามสี่องค์
อืมตายอยู่หั่นหมดบ่
อยู่หั่นก็มันก็สิอยู่บ่ได้ก็สิหนีเห็นตัว
อ๋อ
มัน เฮ็ดผิดอีหยังแลบ่ว่าสิอยู่บ่ได้ก็ได้
อืมอืม
บัดนี้ เพิ่นว่าน้ำท่วมเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ย้ายวัดไปเทิงปล่อยตัวนี้ไว้อันนี้
อืม อืม บัดนี้ จังไดเพิ่นคือมาหาพ่อไปรู้จักเพิ่นได้จังได
นะ
ไปรู้จักกับเพิ่นได้จังได
หน้าผมติดอยู่หัน
ปู่ชีปะขาวเนี่ย
ติด
ติดอยู่กับวัดปู่ชีปะขาวเนี่ย
ติดกับอุ้งมุงเลย
โอ้
วัดเวียงเสีย
เออ
หน้าผมมาฮอดข้างแค่แดนเด้อ
เออเออเออแดนกันกับวัดเลย
แดนกันกับวัดเลย
โอ
หางห้อดมันเสียดใส่กันกับวัดเลย
โอ้เพิ่นก็เลยรู้จักพ่อ
เออมันลึงกันอยู่
บอกง่ายๆว่าเพิ่นชอบเบิ่งอยู่ตลอดว่าไป
เออผมก็เห็นหน้าเห็นหยังกินอยู่หันเนาะ
โอ
มันก็ได้เห็นกันตลอด
้ ครับผมอืม เออ
แต่นอนอยู่หน้าก็ถือน้ำเพิ่นเดียอยู่
เพิ่นก็ เต้
เอองวด ว่าไม่คือไม่เนาะ
ครับ
งวดนั้นมาให้ เอียง มาให้ความฝัน
เออ
แต่เอาเรื่องว่าหั่น
เออ
ฝันว่าสร้างสามตัว
เออ
มาหัวกุดหัวขาดมาสร้าง
เออ
ผมก็มาตีสามศูนย์เก้าศูนย์
โอ้
ออกมาออกสามเก้าศูนย์เลยเว้ย
ออกสามเก้าศูนย์ตรงเลย เอาสร้างว่ามีหัว คือตีถือ
หัวขาดดิ
หัวขาด
สร้างมันเป็นเก้าเด้หัวมันขาดเลยมีแต่ศูนย์เดือนเดียว
โอ
เหลือแต่ตัวโคโล
้ โอ้
ก็เลยตีมาไปซื้อเลขก็ได้เลยสันตัวไหน
โอ้สร้าง
มันมาสามตัวมันบ่ล่ะ
เออ มันก็
สามเก้าศูนย์เลยว่าซั่นเดียวเอาโลดว่าซั่นมันแม่นบ่แม่นไม่ซั่นเลยจังไดบ่ผิดเลย
โอ้ โอ้ เออ
ออกมาสามเก้าศูนย์นี่คนได้น้ำลายสุมเสาปีนี้
โอ้ อืมเออปีนั้นมาดิ
เออ
เอาพอยกให้แน่บัดนี้ ตัวนี้ล่ะเพิ่นนำมาบอกสองคืนติดกันมาดิ
เออสองขึ้นแล้ว
ปัดโธ่เอฟซีเอ้ยอืมอืมเมื่อคืนนี่ก็มาอีกมาย้ำให้อีกว่าซั่นว่า
ขึ้นสุดท้ายมันขึ้นอีกแล้ว
ย้ำให้อีกเลยเมื่อคืนนี่ครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ไปเมื่อไหร่เนาะครับให้คุณพ่อนี่พานำทาง ไปเบิ่งวัดหันครับ เอฟ ซี ครับผมไปเบิ่งสถานที่ของจริงเลยอยู่หัวหน้าอีพอเพิ่นครับ ปูชีปะขาวหัวหน้ามาบอกงวดนี้งวดที่สามงวดสุดท้ายเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ มักกะจัดขัดกะพานครับ เอฟ ซี ครับผม คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับ เอฟ ซี ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เลขพ่อศูนย์สัปเหร่อครับพี่ครับผม เน้น หกเก้าสองเก้าสองมาย้ำให้สองขึ้นติดกันคือตัวนี้ตัวที่แรกๆสี่ห้าหก บอแมนวสันครับพี่ครับผม บอแมนตัวหกเก้าสองนี่นำมาหอดบ้าน ให้ไปเว้ากันอยู่พุ่นอยู่หน้าพุ่นวสันว่าที่แรกนำมาบอกหอดบ้านบ่เห็นไปบ้านนี้ครั้งที่สองมาปนำไปเอาบอกพ่อศูนย์ไปหอดหน้าไปหอดวัดพุ่นไปบอกอยู่พุ่นย่ำขักย่ำแน่ครับพี่ผมของขวัญปีใหม่กับสัปเหร่อครับพี่ผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม